ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตแรกนะครับที่จะเข้ามาในประเทศไทยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ วันนี้เนี่ยรัฐบาลเขามีแผนที่จะฉีดวัคซีนให้กับใครบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับทางศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เขาได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ล็อตแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเขาจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข สอง ผู้ที่มีโรคประจำตัว สาม ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สี่ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคนะครับและนี่ก็คือใน สี่ กลุ่มแรกที่เขามีเป้าหมายจะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้เป็นกลุ่มแรกๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ